เอ้ยเมื่อกี้ไฟดับโทษทีกระตุกเลยกู มึงยิงคนที่ ไฟดับเนี่ยนะ ชาวบ้านคนรำคาญเอาแบกเกอร์ข้างนอกห้องเรา แบบบังอาจมาก เฮ้ยใกล้จะแพ้ได้ไงวะเนี่ยแล้วดับแค่นาทีเดียวเอง ปึ๊บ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  เฮ้ยสมุกไปสมุกไป เฮ้ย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 วุ่นวายน่าดู วุ่นวายน่าดู หนีหนีเดี๋ยวสมุกก็หนี อะไรวะนะ เสียงอะไรกันอ่ะ นั่นแหละมันแหละมาแน่แน่ ปึ๊บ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  ปั๊บ ตาเอ็มดีครับ มือเอาดิเอาดิเข้าหัวเต็มเลยว้าว จ้าใจครับพี่น้อง พี่จ้าแป๊บหนึ่ง ระวังหลังเข้าระวังหลังเข้านั่นไงหลังเข้าอยู่ด้วย อะไรวะ เฮ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อน หมกไป หมกไประเบิดมาหมกไประเบิดมา ขวาขวาขวา ระเบิดไปตายแน่มึงวิ่งหนีก่อน นับศพทีเดียวเลย ว่าตายเฉยวะโอ้ยลุยทุกคน พร้อมใจ ร้องโฮฮีโฮ ฮี เฮ้ยเย่ตอบรับดีมากเลยพวกท่านลุยกันเลยครับผม <laughs> เฮ้ยคูณสองนะครับงานนี้ มึงแต่กูแน่ กูขอเถอะคนเนี้ยขอ มันไปแล้วเหรอกลับบ้านก่อนแล้วเหรอ โถ่ ไหนวะไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยเสียงอะไร ไม่รู้เลยไปก่อน เอ้าเพื่อนไปตายสูงไปเพื่อนไม่ได้หรอก เฮ้ยลงมาเลยเหรอเพื่อนโอ้โห เอ้าถ้าอยากให้ช่วยขนาดนั้นก็มา ลงมาให้ช่วยเทน ซ้อมบอกเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ยเจ็บอะไรสวัสดีครับ โอ้มันเดือดมาก มันเดือดขึ้นน้ำตัวมาเลยพี่น้อง ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยจริงๆ อ่ะ ใช่เอ๋ เข้าหัวไปดิแตก แตกกันจับ เสียงเท้าเสียงเท้าเยอะมาก เจอเพื่อนอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้กูไม่ใช่หมอ เดี๋ยวบ่อยดิ ไม่ต้องเมดิกแล้วกูนี่แหละหมอ เอ้ยหมอเฉพาะทางทิ่มนมอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก มีใครตายอีกไหมเนี่ย มีใครตายแล้วนะ จะได้ยิงมั่ง เฮ้ยกระตุกกระตุกจังเลยกระตุกจังเลย เอ้ยจึ๊บ เอ้ยโอ้ยเสียดายเอออะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเข้าหัวไปดิ เนี่ย ทำใจแป๊บนึง โอเครอดแล้ว ของแท้อยู่นี่ ยิงไปเป็นไงแหละไม่รู้อีกตัวหรือเปล่า ตัวเสือแหละครับผมพี่น้องปึ๊บจิ๊บโอ้โหติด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  ติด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 ว้าบสไลด์หนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยบักยก เจ็บใจบักโยไก่พุ่นนะ หมอ ฝันไปเถอะว่าจะมีหมอ อุณหภูมิเย็นไป มันเลยกระตุกพี่น้อง66 องศาเฮ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อนโอ้ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างก่อน หาปุ่มปั๊มยาก่อน เข้าหัวไปดิ มันแค่ตรงไหนเนี่ยฮะ นั่นนั่นน่ะโอ้ไม่ได้แล้วนี่ไม่ได้แล้วมันเห็นเรามันเห็นเราปั๊บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกูยิงถังมันยิงกู คนละเรื่อง เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดวะ เดือดสมอเลยหมดเลยวะ เพื่อนไม่ว่างให้ลงด้วย ลงรถ ตู้ก็ได้วะ เชื่อแล้วเชื่อแล้วเห็นปะวะ ปะวะเห็นปะวะก่อนตายก่อนเห็นตายก่อนแล้ววะ ถูกมากเลยครับพี่น้อง ถูกเลยครับเนี่ย เฮ้ย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ปั๊บ ไหนวะคนนี้เจอแล้ว เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนี้ยังอีก โอ้ยปวดตัวใกล้ เหลือเยอะอยู่200 กว่าชีวิต เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนหลับต่อหน้าต่อตา มึงก็หลับบ่อยเหลือเกินไอ้นี่ ชุบมา แค่เฉพาะทางทิ่มนมอย่างเดียว หนีไปเพื่อน หนีไปนี่กูเจอแล้ว มึงตายแน่ไม่รอด ไปไหนฮะไปไหนฮะมึงไง เข้าหัวจะได้ ยิงไม่แม่นนะครับแต่ยิงก็โดนนะครับ เอาดิเอาดิโอ้โหเจ็บเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ มันจะแลกกันเปล่ามันจะแลกกันเปล่า แลกกันเปล่ามาดิวัดดิวัดดิวัดเปล่า วัดไหมวัดไหม เฮ้ยรูปสมองขึ้นแสดงว่าฉลาดป่ะเนี่ยเมื่อกี้ อะไรวะน่ะ มันตายแล้วเหรอนู่น โอ้โหนู่นน่ะ ตั้งใจโลผิด ตั้งผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้โหรถขวางมือ เกือบไปคิวแล้วมันไปเลยบัดนี้ หายไปเลยทีเลยเฮ้ยมันเอาคืนแล้วไหม เรามันเจ็บมันเจ็บเจ็บ มันหมอบตัวไหน ทำไมกูไม่หมอบ ทำไมผมไม่หมอบ มึงไม่ต้องเลยรถคันนี้โอ้ใครยืนมาเนี่ยแข็งทื่อเลยนะ เมื่อกี้เก็บได้คิวรถขวางซะงั้นปะโถ เฮ้ยโอ้โหลงไกลปะโถเอ้ย ไม่ไกลนี่หว่า ดูเหมือนไกลโอ้ยเพื่อนกูอีกแล้ว นอกแล้วนอกอีก คลิป คอมมานเดอร์อะไรวะ ปุ๊บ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  เฮ้ยได้ปะเนี่ยได้แล้วเหรอโอ้ยกูไม่มีส่วนร่วมเลย จะได้แล้วเฮ้ยเจยตกใจ ข้างบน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  ไม่เอาอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย จำเป็นได้ไหมค่อยทำให้ จึบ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  ทำมันโล่งทำโล่งไม่ระวังน้อย นี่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  เฮ้ยระวังเราโดน ลักไก่ที่หัวนั่นไงเพื่อนโดนไปแล้ว ชิบหาย เออเพื่อนไงวะเออบุกไปให้ ทีละเคลียร์เลยเพื่อน ไม่เหลือ50เอ้ย50เฟรมเองเหรอวะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคอมผม บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว มันเดือดไปอย่างนี้นี่เองฮะอุณหภูมิมันเดือด อ้าวเพื่อนหลับเหรอ ชิบหาย อะไรวะจากไหนจากไหนมีใครเห็นไหม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายมึงตาย เจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีเวลาช่วยเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มึงโดนอีกแล้ว กูก็เลยใจอ่อนเห็นมึงตาย สูตรนี้ มันไม่ใช่นักรบ นั่นมันสูตรของนักมวย ล้มมวย หลงกดบ่อยเหลือเกินกลุ่มนี้ โอ้ยเพื่อนกู หลับอยู่นั่นแหละมึงนอนอยู่นั่นแหละ ถึงคงช่วยทันโอ้ยอย่าบอกว่าถึงมึงนะ เฮ้ย แป๊บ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 หน้าตา อะไรวะ ใช่ป่าวะ เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ยมึงปาสมกกูก็ไม่เห็น ไม่ใช่มันไม่เห็นกูนะมึงกูก็ไม่เห็นมัน ฮึบ ฮึบ ติดกันสนามรบ เดี๋ยวแล้วเจอละ นู่นน่ะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เดี๋ยวนี้ก่อน ไม่ทันกูหรอก ตามกูมายิงกูสิเสร็จกู โดนกูแน่โดนกูแน่ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงรอดนะครับผม ไม่ตายเป็นไปได้ไงไม่ตายเป็นไปได้ไง เฮ้ย บ้าจริง เออ ตายเถอะไอ้ assist ก็ยังดีเว้ย เออ อืม อืมเออ เออเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมาจากเมื่อไหร่ มึงไปบอกไปกล่าวเขาสักคำ หัวซักหัวขม อย่าหวังว่าเพื่อนจะช่วยเรา เพราะเพื่อนไม่ใช่หมอ บุกยากมากครับ ต้องบอกว่าบุกยากจริงๆมันมีคนอยู่3คนนะครับ ฝั่งนู้นบ้างทีวะ ปัญหาคือทำไมเป็นเหล็กผมร่วงขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่สนไปก่อนไม่สน ปึ๊บไม่สน ร่วงช่างมันพอเราไม่ร่วงก็พอ โอ้ไม่โดนเลยเหรอ เออตายแน่มึง ระเบิดกูอะเออเสร็จตุ๊บตุ๊บ50 XP ก็ยังดีเว้ย อันนั้นอันนั้นนะเข้าหัวไปดิ ทางซ้าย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  โอ้โอ้โอ้ โอ้มันเดือดมาก โอ้ ให้กูจับจอยยังไงมันจะ อะไรวะ เฮ้ย ร้องดังสะใจจริงๆ ถิ่นกูนะเนี่ยแต่ไม่มีหมอสักคนเลย หมอมาแล้วโอ้ขอบคุณครับคุณหมอ ยังไวเหมือนเดิม นี่ไง แม่ง นี่ ยากเย็นจริงๆ โอ้โหบนเนินบนเนินบนเนินเนินนมนมเนิน ไม่รอหมอแล้วกูน้อยใจ เป็นจังได๋ล่ะนี่แม่เอ้ย K146 K416 160ยังไงวะ เฮ้ยนั่นน่ะอันน่ะ โอ้ยมันต้อง อันนี้เหรออันนี้เหรอ มันต้องใช้ red dot หรือไง ฮะมันจะโดนขนาดฮะ ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้ บนนั้นบนนั้นเลย ปั๊บ เฮ้ยมันหลบไปแล้วหลบไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปั๊บ เยอะมากเลยเพื่อนอย่าเพิ่งตายดิวะ กูจะเหงาเลยกู เอดีครับ เยี่ยมมากเลยเพื่อน เออ โอ้โหมันจะใส่พูดอ่ะ เฮ้ยเห็นเงาตัวเองลอย ชะม้อยชายตาแดดดีจังเลยน่านอน เฮ้ M4 มั้งครับ มีอยู่2กระบอกนี่แหละที่ผมจะเล่น 416 กับ M416 คือกันนี่แหละ M4A1 เฮ้ย พวกมึงนี่มัน ไม่เกรงไม่กลัวกันเลยหรือไงวะ โอ้มันยิงไกลมาก อยู่ที่ได้ก่อน อยู่ที่ได้ก่อนก็ยังดี จึ๊บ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  ถังมาแล้ว โอ้ย เฮ้ยมันลั่นโอ้ย ดีดีแท้ มายังมายัง มาให้กูหน่อยสิวะ มึงมาให้กูหน่อยก็ได้มั้งเจ้ยกูบอกมาให้กู หน่อยไม่ได้ นั่นเหรอ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะนั่นอ่ะโอ้โหนี่ก็ผีหลอก เฮ้ย ปืนพี่ไม่แรง หรือไง เฮ้ยจะแพ้แล้วนะน่า เอ้ยจำเป็นต้องเอาปืนโปรดของเราลงมาแล้ว ก็เหมือนเดิมเปล่าวะ เหลือแค่60เฟรมเป็นไปได้ยังไง อุณหภูมิ65เนี่ย ทำไมการ์ดจอผมทำงานผิดปกติแน่ๆเลย สวยสวยเข้าหัวไปเลยภูมิใจหลาย ใจเอาดีครับ เฮ้ย ไหนไหนโผล่ไหมไม่โผล่นะ เฮ้ย ไฟฟ้าเอ้ยก็จะได้เปรียบซะหน่อยเท่ก็ไม่เท่ เร็วเพื่อนเร็วเพื่อน มีเวลาน้อย1 นาที 20 วินาที ทุกคนต้องยึดให้ได้ไม่งั้นไม่ได้กินข้าวแลง โอ้โหหายไปกันหมด จะยึดได้ยังไง ยึดได้ยังไง เขาเอาจริงแล้วมั้งเนี่ย เราเอาจริงมั้งสิวะ ถัง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ว่าใครระเบิดรถพวกกูอีก เฮ้ยรถพวกมึงมาจากไหนกันเลยเข้าหัวไปดิเอาไม่ตายไม่ตายมันโดดได้เมื่อกี้มันรถลบ กัดฟันกัดแขวโอ้โหหน้ามืด เอียงแล้วคันนี้ หมอชุบโอ้ยเยี่ยมมากเลยหมอ มึง <laughs> เหมือนมันโยนกลับมา ลูกใหญ่กว่าเดิม แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย มั่วไหมเข้าไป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 เร็วเร็ว เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันโอ้ยไม่ทันกูยิงมันไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยววินาทีสุดท้ายแล้วเร็วๆเฮ้ยเร็ว เร็วหน่อยกูตายในเขตได้ไหมเนี่ยเอ้ย เพื่อช่วย เรียบร้อยห่างไกลความเจริญ
Move out, operator.